สักคิ้วเทคนิคใหม่ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์วิว หลายๆท่านถามกันเข้ามานะคะ วันนี้อาจารย์วิวมาตอบให้แล้วนะ การสักคิ้วเทคนิคใหม่หรือว่าเทคนิคลายเส้น hair stroke เนี่ยค่ะที่หลายๆท่านสงสัยเนาะ อาจารย์วิวจะให้เผื่อเวลามาค่ะประมาณ 3 ชั่วโมงต่อ 1 ท่านค่ะ เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องเผื่อเวลาตั้ง 3 ชั่วโมงเลย เวลาที่เรามาถึงร้านแล้วอะค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ อาจารย์วิวจะ มีเอกสารให้กรอกนะคะ ก็คือเอกสารในเรื่องของการแพ้ยาหรือเปล่า มีประวัติ ในเรื่องของผิวค่ะ เรื่องของการ โรคประจำตัวต่างๆค่ะ ให้เราได้อ่านข้อมูล ให้เราได้ศึกษากันก่อนเนาะ แล้วก็พูดคุยกัน consult กันก่อนที่เราจะขึ้นไปทำการสักนั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2ค่ะ ขั้นตอนของการออกแบบคิ้ว ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ที่อาจารย์วิวให้ความสำคัญ เพราะว่าคิ้วแต่ละท่านนะคะ จะออกมาทรงไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็บางท่านนะคะเป็นเคสแก้ อาจารย์วิวก็ต้องให้เวลาในการแก้ค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ บางท่านนะคะมีผิวที่ค่อนข้าง เขียนติดยาก สักติดยากนะคะ อันนี้ก็จะต้องใช้เวลาเยอะกว่าด้วยค่ะ หลังจากออกแบบคิ้วเสร็จนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการลงยาชาค่ะ การลงยาชาก็จะใช้เวลาอีกประมาณนึงเลยค่ะ อาจารย์จะต้องวิเคราะห์ผิวด้วยนะคะ เพราะว่าบางท่านผิวบาง บางท่านผิวแข็งแรง ก็จะใช้เวลาระยะเวลาในการลงยาชาเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ลงยาชาปุ๊บก็ ถึงขั้นตอนกระบวนการของการออกแบบลายเส้นค่ะ การออกแบบลายเส้นนะคะ อาจารย์ก็จะต้องมาวิเคราะห์ประเมินในเรื่องของแนวขนคิ้วค่ะ ว่าจะต้องทำออกมาให้เป็นลายประมาณไหนให้เกิดความธรรมชาติเหมาะสมกับแต่ละท่านมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังออกแบบลายเส้นเสร็จปุ๊บก็จะต้องเป็นขั้นตอนของการสักค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะต้องให้ระยะเวลาที่ค่อนข้างมากกว่าทุกขั้นตอนเลยค่ะ เพราะว่าการสักอะค่ะจะต้องค่อยๆสักทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นหลัก เส้นรองหรือว่าเส้นแทรกนะคะ รวมไปถึงกระบวนการเก็บงานในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้สีทั้งสองข้างเนี่ย balance กัน เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์วิวจะให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะในการลงเข็มลงไปแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยค่ะ เพราะว่าผิวบางท่านนะคะก็จะมีความบอบบางแตกต่างกันด้วยค่ะ บางท่านที่ผ่านการสักมาผ่านการลบมาเนี่ยผิวค่อนข้างจะ sensitive ง่าย อาจจะมีเลือดออกได้ง่าย อันนี้ก็จะต้องค่อยๆระมัดระวังค่ะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะใช้เข็มคนละเบอร์กันด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าตัวผิวอะค่ะจะความหนาของชั้นผิวก็อาจจะแตกต่างกันเนาะ ทำให้เลือดออกง่าย หรือบางท่านผิวแข็งแรงก็จะใช้เข็มประมาณนี้ ก็จะต้องวิเคราะห์กันคนต่อคนไปเลยค่ะ สำหรับหากสักเสร็จแล้วค่ะ อาจารย์วิวก็จะแนะนำวิธีการดูแลหลังสักอีกทีนึงนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาอีกประมาณนึงเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องแนะนำแล้วก็พูดคุยกันให้เข้าใจในเรื่องของการดูแลหลังสัก แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ หลังจากที่อาจารย์วิวอธิบายเสร็จแล้วเนี่ย อาจารย์วิวก็จะส่งข้อมูลต่างๆที่พูดไปเนี่ยให้กลับไปที่บ้านด้วยค่ะ เพราะว่าการลืมนั่นเองเนาะ บางท่านฟังอาจารย์วิวเพลินก็อาจจะไม่ได้ จำได้ทั้งหมดที่พูดไปนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ให้เผื่อขั้นตอน เผื่อเวลาในการสักคิ้วเนี่ยมาเลยค่ะ 1 ท่านเนี่ยหลวมๆเลย 3 ชั่วโมงนะคะ หรือหากใครมีผู้ติดตามที่ต้องการจะมานั่งรอค่ะ ก็แจ้งให้ชัดเจนเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมีการเร่งรีบกันเนาะ โอเคค่ะ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานสักนะคะ ต่างๆเนี่ยสามารถสอบถามอาจารย์วิวเข้ามาได้นะคะ อาจารย์วิว เป็นคนที่ให้บริการเองนะคะ แล้วก็จะมีอาจารย์ทีมงานอีกท่านหนึ่งนะคะ หากสงสัยหรือว่า หากอยากปรึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลเนี่ยทักมาหาอาจารย์ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ